สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ขบวนที่ สองแปดสอง นะครับ เข้ามาในชานชาลาที่สองของสถานีในมักกะสันนะฮะ รถจากอาสตอมนะฮะ สี่สามศูนย์สาม ตามขบวนมา สองแปดสอง นี่กบินทร์บุรี ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ จอดหลีกรับส่งขบวน สามเจ็ดเก้า นะครับ ปลายทางกรุงเทพฉะเชิงเทรา สักพักจะเข้ามา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะ ขบวน สามเจ็ดเก้า เข้าสู่สถานีมักกะสันในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ
โปรดทราบ สถานีมักกะสัน ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้อง
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะ คุณปู่นะครับ สี่ศูนย์สองแปด ทำขบวน กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทราขบวนที่ สามเก้าหนึ่ง นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะฮะ ขบวนรถที่ สามเจ็ดหนึ่ง นะครับ กรุงเทพ ปลายทาง ปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะ ได้หัวรถจักร จี เอ นะฮะ หน้าเหลืองมาเลย จี เอ สี่ห้าสองแปด นะฮะ ทำขบวนมา